ใช่ใช่อาจจะ
ลุงลุง
ปลามีหนาม
เป็นเต่า ไม่แน่ใจครับ
อะไรนะ
ไม่ไม่มันมันมันเป็นปูปูแม่น้ำเมยอ่ะตัวใหญ่
ปูแม่น้ำเมย
ใช่ใช่ใช่ระวังระวังก้อนหินเยอะก้อนหินเยอะ
ก้อนหินนะผมเดี๋ยวตรงนี้
เดินระวังกบกบดูลุงด้วย
อ่าเดินทางนี้ผมทางนี้
เดินทางเอ้ยหิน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 
มามาทางนี้ไป
เออ
หิน
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เขาบอกแล้ว
โอ้เดินทางนี้
เรียบร้อย
เนี่ยโอ้
มันมีก้อน
โอ้ได้แผล
โอ้
หิน
เลย
เลื่อนเลย
ได้เลือดเลย
เลื่อนเลย
จริง
มามามา มาทางนี้มาทางนี้
ดึงดึงมาทางนี้อยู่แต่ลุงมาทางนี้
ก็บอกว่าให้มาทางนี้แล้วมันจะไปก่อนลุง
ค่อยๆยาว
ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมา
โอเคโอเค
อย่าอย่าจับแรงนะ
เอามาค่อยๆครับผม
มันอยู่ในไส้ไส้ของ
โอ้มีแต่หิน
หินอ่านั่งได้ตรงนั้นนั่งได้แล้วพอพอพอ
เฮ้ย ลง
ไหนอยู่ไหน
ลงจับเองเลย
จับดู จับเลยนี่นี่เฮ้ย
อยู่ไหน
เนี่ย
อะไรวะ
มันมีหนาม
มันมีหนามแล้วผมไม่เนี่ย
ใช่
ปลาอะไรมีหนามอ่ะ
ลองจับดูดิลุงอะจับดู
เฮ้ย
เฮ้ย
มีไหมมีไหม เฮ้ยบอกแล้วมีตัวเดี๋ยวมันจะกัดเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดึงออกมาแล้วผมจับแน่นๆจับแน่นๆนะ
เฮ้ยมันมีหนามมันมีหนาม
เฮ้ยจับยัง
ผม
มันมีหนามมีหนาม
จับยังตอนนี้จับยัง
จับแล้ว
เนี่ยนะโอเคครับผมดึงมา
จับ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 
ดึงออกมาเว้ยเว้ย
เอาไปทางนู้นไปทางโอ้ โห อุ้ย
เนี่ย เนี่ยพวกมึงก็อะไรเนี่ย
อะไร
มึงเพิ่งไปซื้อมาจากแม่
ก็มาจับได้ตรงนี้เห็นเห็นเนี่ยก็เห็นเห็นเลยเนี่ย
ปูอลาสก้าบ้านพ่อมาอยู่แม่น้ำเมยเหรอฮะ
ก็ก็ก็มันอยู่
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
ก็มันอยู่ตรงนี้ไง ก็
สมัย
เนี่ย
สมัยนี้เขาก็หากินกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ใช่
ไอ้ก็มึงเอามาจุ่มน้ำปูตัวเป็นแพงๆกูซื้อมากูจะเอามาทำกิน กูเพิ่งไปซื้อมาจากแม่สอดเนี่ยกูจะเอามาทำกินแล้วพวกมึงเอามาถ่ายคลิป
ก็
แล้วบ้านพ่อมึงเหรอแม่น้ำเมยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้แม่น้ำเมย
ใช่ครับ
ไม่ก็
แม่น้ำเมยบ้านพ่อมีปูอลาสก้าเหรอ
เอาแล้วใครเอามาวางไว้วะ
ฮะ ไอ้นักหนาดูกูเนี่ยจะซื้อมาทำกินแล้วมึงก็เอามาจุ่มน้ำขุ่นๆ อ่า แล้วมึงดูเนี่ยกล้ามแต่ละกล้ามเนี่ยมูลค่าทั้งนั้น
ก็บอกว่าอยากกินอาหารแม่น้ำเมยก็หาให้แล้ว
มันได้มัน
กูต้องการปลา ไปจับมาในแม่น้ำเมยกูไม่ได้ต้องการไปซื้อปูอลาสก้ามาแล้วเอามาไว้ในโขดหินแล้วมาให้กูมางมมึงเข้าใจยัง
โอเค
มามันมี
ไอ้ก็
มันมีมันมีแร่ธาตุ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวเมื่อกี้เจ็บไหม
เก็บเอาไปเก็บเลย เอาไปเก็บไว้อย่าเอามานี่ พวกมึงกันนักหนา
ไม่ไม่ ลุงลุงเดี๋ยวเราจะหาให้เดี๋ยวจะหางมให้จริงๆเลยเดี๋ยวจะหาให้
ฮะ เอาไม่กูต้องการคือปลาแม่น้ำเมยไม่ใช่เอาปูอลาสก้ามาแล้วก็ เอามาเล่นแบบนี้ของราคาแพงมูลค่ามันมี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปั๊บปั๊บ
ฮะ
นี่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 
ปลาปลาปลาจริง
ลาแล้วผม
ปลาจริงเร็วลุงมา
อ่ะ
ลาลาลา
ปลา
เอานั้นวางไว้เลยอันนี้ปลาจริง
มามามา
เอาไว้เอาไว้มึงอย่า อันนี้อะไร
มาเร็วปลาปลาปลา
ลา
ลุงมา
แล้วผม
ปลาปลา
ปลา
ใช่เร็วมาจับ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆเลย
พี่โบดึงมาแล้วผม มันมีก้อนหินแหลม
ไม่เป็นไรลุงมาได้มาลุงมาตรงนี้มาจับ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  มามามา
มามา
มีปลามีปลา เดี๋ยวผมปิดถ้ำไปอยู่
เอ้ยไปทำไปทำโอ้ย
เออ ก้อนหินอีก
เร็ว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 มันจะไปก่อน
เฮ้ย
ลุง แต่ลุงระวังนะอันนี้เป็นเป็นซอกหินเลยนะเนี่ยมันข้างข้างล่างเป็นถ้ำหน่อยนึง ระวังแมงมุมด้วยนะเนี่ย
ไหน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 
เนี่ยมา
กูบอกว่าเอาปูไปเก็บ
ลุงลุงเอาตัวนี้ก่อน
ได้เอาตัวนี้ก่อนใจเย็นนะ
อันนี้อะไร
ฮะ
ผม
อันนี้ปลา
ใช่ใช่
เอาดี
จริงจริงจริง
จริง
ๆไหนไหน
จับดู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 
ไหนไหน
เป็นไงเป็นไงเฮ้ย
เฮ้ย
ดึงตัว
ปลา
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
ปลา
ใช่ ใช่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาจับจับอยู่ใช่ไหมจับอยู่ใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย มา เฮ้ยจับดิดิ
นั่น
ลุงโอ้ปลาหมึกตัวใหญ่เลย
เฮ้ย สุดยอด้
โอ
ได้ตัวปลาแล้ว
แลมโบ
อะไร
มึงเอามาเล่นกันหมดเลยปลาหมึกบ้านพ่อมึงอยู่แม่น้ำเมยเหรอ
ก็มันจับได้ไปเห็นเห็นเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กินนะผมวันนี้
เออ
กูซื้อมาจาก
ก็มันอยู่ตรงนี้จริงๆล่ะ
เนี่ย
ก็จับมาเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมอันที่ลุงซื้อมาจากไหนอยู่ตรงไหนเอาไว้ไหน
โอ้ยนอนอนอ
ไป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 เอาไปทำกินเอาไป
ล่าสุดแม่น้ำเมยเว้ยกูจะท่วมหัวแล้ว
จับจับกบจับเลย
ไอ้ล่าสุดแม่น้ำเมย
เออ
มีปูอลาสก้า
ใช่
มีปลาหมึก
อ่ะ
กูซื้อมาทำกินพวกมึงก็เอามาเล่นกันหมด
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปทำให้กินเมื่อกี้เห็นบ่นว่าหิว
เนี่ย สมัยนี้เขาก็แช่กันแร่ธาตุกันเท่านั้นแหละ
เออ
ฝั่งตรงข้ามนะ
เป็นรัฐกะเหรี่ยง
เป็นกะเหรี่ยง
พม่าอ่ะ
อ่าเป็นพม่า
อ่ารัฐกะเหรี่ยง
แล้วปลาหมึก
เออ
อลาสก้า
อ่ะ
นะ มันจะมาอยู่แม่น้ำเมยได้ยังไง
ก็ไม่รู้ก็มันอยู่ซอกหิน
อันมันมันอยู่ได้นะเพราะมันหลงเพราะว่าแม่น้ำสายนี้มันก็ขึ้นมาจากทะเลใช่
เออ เออ
อ๋อมันหลงมา
มัน มันลงมา
เออ
มันมาจากทะเลมันขึ้นมาแม่น้ำเมย
ใช่ครับผม
ไปมึงไปเล่นกันสองคนไอ้ไป ไป เป็นไอ้บ้านพ่อมึงเหรอฮะปลาหมึก ฮะ ปูอลาสก้าอยู่แม่น้ำเมย ฮะ ใครพามึงเล่นใครมามึงทำ
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ในซอกหิน
ครับผม มีอีกตัวหนึ่ง มีตัว
ในซอกหินลุง
ไป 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 ไอ้ ปูปลาหมึกบ้านพ่อมึงอยู่แม่น้ำเมย
เอาผม
เอาไปย่างเอาไปย่างเอาไปย่าง
ไปย่างเอาไปย่าง
ย่างไปย่าง
เดี๋ยวลุงก็กินเอง